ไปต่อกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมีการประชุมหารือนะครับเตรียมที่จะจัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ 51 เพื่อจำหน่ายและประชาสัมพันธ์เผยแพร่ ที่ห้องประชุมโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรีไตรติรานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ 51 ปี 2565 โดยมีนายณัฐพลสงวนจิตนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนวัดโสธรผู้แทนวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงเพื่อการส่งออกของจังหวัดผู้แทนสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวว่างานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วที่มีการจัดขึ้นเพื่อจำหน่ายและประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลผลิตมะม่วงพืชผลทางการเกษตรและของดีเมืองแปดริ้วให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายซึ่งในปีนี้นะครับก็จัดขึ้นเป็นปีที่ 51 แล้วก็ถือได้ว่างานมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วเป็นงานประจำปีด้านการเกษตรของจังหวัดด้วยโดยในปีนี้นะครับได้มีการกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 10 เมษายน 2565 ณ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับสำหรับกิจกรรมภายในงานครับก็ประกอบไปด้วยการประกวดผลผลิตทางการเกษตรชมนิทรรศการการเกษตรแบบมีชีวิตการจำหน่ายมะม่วงคุณภาพและการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็มีพันไม้ไม้ดอกไม้ประดับนอกจากนี้นะครับภายในงานก็จะมีการให้ชิมมะม่วงคุณภาพด้วยจากสวนของเกษตรกรโดยตรงพร้อมกับมีการเลือกซื้ออาหารคาวหวานและของดีเมืองแปดริ้วอีกมากมายเลยทีเดียวครับ